สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนะ น้องเอานะครับพระปิดตานะครับมหาอุด9รอบนะครับเป็นของหลวงปู่อิ่มนะครับเป็นเหรียญโลหะพี่ชายนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาแบ่งปันให้พี่ในราคาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่สัก 20 รายการแล้วกันนะครับ ถ้าพี่ๆนะฮะชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะ วันนี้บอกเลยว่านะครับแต่พี่ๆที่ยังไม่ทันได้จับจองกันนะครับ เดี๋ยวนี้มาให้เลือกกันพี่สัก EP กันวันนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาเริ่มจากรายการแรกกันเลยแล้วกันนะฮะรายการที่1นะฮะนี่นะครับ เป็นรุ่นนี้นะพี่นะสวยงามนะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งเลข code number หมายเลข5นะครับ นี่ฮะฝังเพชรนะฮะปลายกระบอกปืนนี่ครับนี่ฮะ ด้านหลังมีพระปิดตานี่ครับนะนี่ด้านหน้าก็เป็นหลวงปู่ปิดตาครับ เป็นหน้ากากเงินปัดซาตินแท้ครับนะเงินแท้นะเนี่ย หน้ากากเงินแท้ปัดซาตินนะรายการนี้ขอแบ่งปันที่240 บาทพอนะรายการที่1นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่2ฮะ รายการที่2นี่ครับนะมาเป็นกะไหลเงินพี่นะครับ รายการที่2มาเป็นกะไหลเงินสวยๆฮะ นี่ฮะพี่ลงยาหน้าหลังเลยครับ ดุดเนื้อเงินเลยพี่ชายเลขนี้นะเลขค้นเบอร์21นะครับ กะไหลเงินลงยาไล่สีพี่นะดุดเนื้อเงินเลยนะถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญที่สวยเลยนะนี่สวยเลยนะครับ นี่ฮะผมแบ่งปันเบาพี่ชายนี่ครับนะเอาแค่280 บาทพอ280 บาทพอพี่พร้อมจัดส่งฟรีครับนะรายการที่2เนี่ยฮะ ลองเลือกชมดูพี่นะสวยถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่3นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดให้ดีกว่า นะครับตัดให้ชมดีกว่านะครับจะได้เห็นด้านหน้าด้านหลังกันแบบชัดเจนนะครับ รายการที่3ครับเปิดขึ้นมาพี่ นี่ฮะ รายการที่3นะครับมาเป็นกะไหลทองลงยาเขียวเหนียวซับ นี่ฮะ หน้ากากนะครับมีหน้ากากด้วยหน้ากากเป็นหน้ากาก หน้ากากเงินนะครับเป็นหน้ากากเงินด้วยนะครับ นี่ฮะชอทอแล้วก็ตอกงอนะงอคือเงินนะครับหน้ากากเงินเลข code number หมายเลข8เลขรวยครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลข8เลขรวยด้วยนะครับรายการนี้ก็แบ่งปันให้เหมือนเดิมครับ280 บาทเหมือนกันครับกะไหลทองหน้ากากเงินแท้นะครับรายการนี้เลข code number หมายเลข8เลขสวยด้วยเลขรวยด้วยนะครับรายการที่3นะฮะเอาไปราคาเท่ากันพี่ชายนะครับเพราะเป็นเลขสวยนะครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับ นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่4ครับนี่ฮะ รายการที่4องค์นี้ก็ไม่แพ้องค์ไหนเหมือนกันนะครับนะกับรายการสองกษัตริย์นะครับ กับรายการเนื้อสองกษัตริย์ครับองค์นี้พี่โอ้โห สองกษัตริย์ยาแดงครับพี่นะครับสองกษัตริย์ยาแดงโหดๆเลยพี่ นะครับนะ นี่ฮะ ไงพี่นะดูสวยเหมือนผมเลยใช่ไหมครับ บอกเลยว่านะครับของจริงนะทีเด็ดนะองค์นี้ เลข code number หมายเลข13นะสองกษัตริย์ปืนเงินทองด้วยเนี่ย นะครับสองกษัตริย์ลงยาแดงพี่นะฮะฟังไม่ผิดนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งปันให้พี่นะฮะที่280 บาทพอพี่นะฮะสำหรับสองกษัตริย์นะครับนะองค์ไหน280 บาทพี่เอาไปคู่กันเลยนะครับคู่ละ500พอพี่นะครับจากรายการนะฮะมหาอุดวันนี้มาแบ่งปันให้พี่นะครับได้รับชมความสวยกันพี่แบบลงตัวเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่5รายการที่5นะครับน้องขออนุญาตตัดก่อนนะครับนะให้พี่ๆได้รับชมนะฮะ ด้านแบบสวยๆนะครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนหน้ากากองค์พระนี่ครับเป็นองค์เงินแท้นะครับ นะฮะดูฮะดูอักขระนี่ครับนะการประกันการันตีพระแท้ครับแล้วดูด้านหลังครับเป็นพระนะ เนี่ยพระปิดตาเป็นองค์เงินเหมือนกันนะพี่นะดูฮะตอกชองนะฮะตอกชองอพี่ เลข code number หมายเลข14ครับรายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะ เงินหน้าหลังเลยนะครับเงินหน้าหลังนะเอาไปพี่ผมแบ่งปันให้พูดไม่ผิดนะ280 บาทนะครับ280 บาทมีพระแถมให้อีกหนึ่งองค์ฮะ รายการที่5นี่นะ ต่อมาครับรายการที่6นะครับขอนำเสนอเป็นเนื้ออัลปาก้ากันบ้าง รายการที่6ขอ